สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ ช่องสวนเกษตรผสมผสานยงศิลป์ฟาร์ม วันนี้ ไม่ได้อัปเดตคลิป นานมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยพามาอัปเดต ฝรั่งกิมจู ปีที่แล้วนะครับต้องยอมรับว่า ไม่ได้ดูแลนะครับปล่อยแบบไม่ได้ดูเลยนะครับ ปีนี้ก็เลยเพิ่งจะมาตัดหญ้านะครับตัดหญ้าตามนี้แล้วก็แต่งกิ่งใหม่ แล้วก็ วางระบบน้ำใหม่นะครับ วางระบบน้ำตรงนี้ ใช้แบบสปริงเกอร์นะครับน้ำทั่วถึง ปีที่แล้วก็ดกนะครับฝรั่งดกมากนะครับแต่ผมไม่ได้มาห่อ แล้วก็ไม่ได้มา แต่งกิ่งนะครับหรือว่าฉีดปุ๋ยเลยนะครับ ปีนี้ก็เพิ่งจะได้มาทำ หลังจากที่แต่งกิ่งไป นะครับก็เริ่มแตก ใบมานะครับกล้องไม่โฟกัส เห็นไหมครับ จะมียอดนะครับกำลังแตกออกมา ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ พอมันแตกออกมาแบบนี้ปุ๊บ นะครับมันจะมีดอก นี่ครับดอก อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับดอกตรงนี้ก็จะเริ่มบานนะครับแล้วก็ติดผลนะครับ เราก็เริ่มห่อได้นะครับ ท่านจะสังเกตนะครับว่า ทุกยอดนะครับทุกยอดเนี่ยมันจะมีดอกออกมานะครับ แตกยอดใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีดอกออกมาเลย นะครับ แล้วก็ อีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเริ่ม ติดผลนะครับแล้วเราค่อยมาคัดผลกัน อันนี้ผมวาง ระบบ สปริงเกอร์นะครับ ให้น้ำ ทั่วถึง แหล่งน้ำที่ใช้ ก็จะใช้น้ำจาก สระ สระตรงนี้ นะครับใช้จากบาดาลตรงโน้นครับ สูบใช้ submerse นะครับ submerse โซลาร์เซลล์ สูบลงสระตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้หอยโข่ง ตัวเมื่อกี้นะครับ หอยโข่ง750 วัตต์ นะครับ เป็นหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับขับ สปริงเกอร์นะครับรถ เปิดครั้งเดียวนะครับถ้าแดดดีๆนี่เปิดครั้งเดียวทั่วเลยนะครับ สามารถรดได้ ภายในครั้งเดียวนะครับ รดช่วงแดดดีๆนะครับช่วง5 โมงเช้านะครับถึง บ่าย 2มาดูต้นที่แต่งกิ่งนะครับต้นที่แต่งกิ่งมันจะเริ่ม แตกยอดนะครับข้อดีของการแต่งกิ่งก็คือยอดที่เกิดมาใหม่นี่ มันจะ มันจะ ลดการ หักนะครับของกิ่งเวลาติดผลนะครับเพราะว่ามันจะสั้นนะครับ ก็คือยอดมันจะสั้นนะครับ เวลาติดผลมันก็จะไม่หนัก นี่ครับเห็นไหม ถ้า เป็นตุ่มดอกแบบนี้นะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเราก็มาคัดนะครับคัดตอนติดผลอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนทางโน้นนะครับ นี่คือต้นที่ติดผลแล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเป็นผลเล็กนะครับถ้าเป็นผลเล็กเราค่อยมาคัดแล้วก็ห่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับยอด ดอก จากการแต่งนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยววันหยุดจะมาใส่ปุ๋ย ว่าจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ผลเดิมก็มีนะครับผลเดิมเนี่ยแบบนี้ก็ห่อได้นะครับเนี่ย นี่ครับแต่งเลือกห่อได้ ไม่ตัดออกนะครับ อันนี้คือร่องรอยของปีที่แล้วนะครับที่ ไม่ได้ ดูแลนะครับไม่ได้ดูแลปุ๊บนะครับ ไม่ได้มาห่อนะครับ จะเกิด ลูกแห้งนะครับไม่ได้ห่อไม่ได้รดน้ำ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ปีที่แล้ว ใบก็เลยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะให้น้ำ ก็ใส่ปุ๋ย พรวนดิน ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน นี่คือ ก็ไม่เยอะนะครับประมาณ ปลูกไปประมาณ300ต้นแต่ที่รอดก็น่าจะ200กว่า ระบบน้ำแบบ สปริงเกอร์นะครับข้อดีคือมันทั่วถึงนะครับ ตอนแหล่งน้ำของท่านก็ต้องเพียงพอด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้น้ำเยอะนะครับรดแป๊บเดียวครับเสร็จ สังเกตใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้บำรุง ห่อได้นะครับ ถ้าไว้ต้นสูงนะครับการจัดการก็ค่อนข้าง จะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะสูงนะครับเวลาห่อก็จะลำบาก จริงๆผมอยากจะตัดออกอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่ามันกรรไกรตัดกิ่งมันพังพอดีนะครับก็เลยปล่อยไปเลย นี่ครับผลที่ติด อันนี้อายุ2ปี2ปีละนะครับ ปีที่2นี้ถ้าบำรุงดีน่าจะได้ผลผลิตเยอะอยู่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้บำรุงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ลูกที่ หนอน แมลงวันทองนะมันเจาะ เข้าไปมันจะเป็นลักษณะนี้ เป็นจุดๆ กล้องไม่โฟกัส จะเป็นจุดดำๆนะครับ กล้องไม่โฟกัส โยนให้ปลากิน เดี๋ยวจะ อัปเดตนะครับให้ดูเรื่อยๆว่าหลังจากที่เราแต่งกิ่งไปแล้วนะครับบำรุงไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ นะครับเป็นยังไง ผมแต่งกิ่งไม่พร้อมกันนะครับคือทำช่วงเวลาว่างนะครับพวกนี้เนี่ย ส่วนทางนี้แต่งก่อนนะครับแต่งก่อนปุ๊บมันก็เริ่มแตกยอดก่อนนะครับ แตกยอดปุ๊บก็ เริ่ม ติดดอกก่อน นะครับ ติดดอกก่อนเพื่อน ยังไงก็ เดี๋ยวจะ อัปเดตนะครับ อัปเดต ในส่วนของฝรั่งกิมจู ให้ ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับอันนี้ เป็นบ่อ ปลาสลิด นะครับ ปลาสลิดตัวเล็ก จะให้ดูตัวมันเห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นนะครับ บ่อเลี้ยงปลาสลิดนะครับเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ บ่อว่าง โอเคครับยังไงกด ติดตามนะครับ เป็น กำลังแรงใจนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดต สวน ฝรั่งกิมจูนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกัน ในคลิปหน้านะครับคาดว่าไม่นานนะครับก็คงจะได้ห่อ เป็นคลิปที่ห่ออะไรกันแล้วกันนะครับที่ห่อลูกมัน ผลของการแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยว ยังไงก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ สวนเกษตรผสมผสานยงศิลป์ฟาร์มนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ